พยายามแล้วเบลล่าเผย 3 ข้อเสียของตัวเองไม่มีเวลาให้กับคนรัก เรียกได้ว่าปังไม่หยุดจริงๆเลยสำหรับนางเอกสาวร้อยล้านเบลล่าราณีแคมเปญนักแสดงสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ปีนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปีทองของเธอจริงๆ แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่บวกกับ character ทำให้สาวเบลล่านั้นกลายเป็นที่รักของแฟนๆ พร้อมทั้งเป็นคนที่สวยแถมยังใจบุญที่ชอบเดินสายทำบุญอยู่บ่อยๆอีกด้วย แต่ถึงจะ perfect แบบนี้แต่เหรียญก็ต้องย่อมมี2ด้าน เพราะว่าล่าสุดสาวเบลล่าและพลอยผู้จัดการส่วนตัวก็ได้ออกมาอัดคลิปนั่งเมาท์มอยเรื่องราวตลอดทั้ง1ปีของทั้งคู่ ซึ่งสาวเบลล่าเองก็ได้ออกมาเผย 3 ข้อเสียของตัวเองที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน ผ่านรายการพลอยกับเบล EP 19 โดยคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวที่สุดแห่งปีพลอยกับเบล เรียกได้ว่า EP นี้จะเป็นการเปิดเผยเรื่องที่ได้ผ่านมาตลอดทั้งปีของทั้งสองคน รวมถึงอยากจะบอกอะไรกับตัวเองในปีหน้า ซึ่งตลอด1ปีที่ผ่านมามีช่วงไหนที่มีความสุขที่สุดและอยากจะขอบคุณมากที่สุด สาวเบลล่าได้เผยว่าอยากจะขอบคุณตัวเองทั้งสุขภาพร่างกายตัวเองที่ทำให้ผลงานทุกๆชิ้นออกมาได้ดี และทุกครั้งที่ก้าวออกจากบ้านจะได้ไม่มาเสียใจภายหลัง ถึงจะเหนื่อยมาก แต่ก็อยากจะขอบคุณตัวเองที่ผ่านมันมาได้ ส่วนที่ภูมิใจมากที่สุดในปี 2022 นี้ก็คงจะเป็นเรื่องของผลงาน และเรื่องที่เสียใจมากที่สุดนั่นก็คือ ตั้งใจทำงานแต่มันเกิดเรื่องที่ผิดพลาด เพราะว่าหลายคนตั้งใจมาดูแลเบลล่า แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วผลงานชิ้นนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี และเบลล่าได้เผยเรื่องข้อเสีย 3 ข้อที่ได้เผยข้อเสียของตัวเองว่า โดยข้อแรกเป็นคนที่ดีดมี energy ตลอดเวลา เป็นคนที่คึกคักมาก กลายเป็นแบบว่าตอนกลางคืนนอนไม่หลับเลยอยากจะ work life balance เพราะว่าอยากจะ balance ทุกอย่างให้มันพอดี ส่วนข้อที่ 2 เป็นข้อตกลงของทั้งสองคนที่ว่างานอะไรก็รับมาเลย เป็นคนที่เสียดายโอกาสก็คืออยากทำให้หมดให้เวลากับงานมากไปหน่อย เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนที่เรารักให้กับครอบครัว แล้วก็ให้กับกิจกรรมที่เราชอบ ก็เลยจะเป็นเป้าหมายในปีหน้าที่อยากจะทำงานใช้ชีวิตอย่างสมดุล ส่วนในข้อสุดท้ายนั่นก็คือเป็นคนขี้เหงา ก็เลยอยากจะยกข้อเสียข้อนี้ให้เป็นข้อสุดท้าย 1 ปีที่ผ่านมานี้เบลล่าก็อยากจะกอดตัวเองเวลาเหนื่อยขอบคุณตัวเองที่ให้กำลังใจตัวเอง รวมถึงอยากจะบอกตัวเองในปีหน้าว่าเตรียมตัวจึ้งได้เลย เพราะว่าปีนี้ทำงานหนักมาก เตรียมตัวปรบมือภูมิใจกับตัวเองให้มากๆ แถมในช่วงสุดท้ายก็ได้มีการเปิดเผยสิ่งที่แปลกใหม่ของสาวเบลล่านั่นก็คือทางผู้จัดการได้แซวสาวเบลล่าว่าเบลล่ากลายเป็นสาวโสดทั้งๆที่ไม่ได้โสดมาเป็น10 ปี แต่ทางสาวเบลล่าก็มองในแง่บวกว่าคนเราต้องก้าวต่อไปในวันข้างหน้า เรียกได้ว่า EP นี้นะคะเป็น EP ที่ได้ความสดใสน่ารักแถมยังได้ข้อคิดหลายๆ อย่างเลยนะคะ และถ้าไปส่องคอมเมนต์ของ EP นี้ก็จะมีทั้งชื่นชมทั้งสาวเบลล่าและผู้จัดการ รวมถึงยังได้มีการเปิดเผยว่าได้ข้อคิดจาก EP นี้